วัสดีค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เอโย
วันนี้ คือวันเรียนวันสุดท้ายของพวกเราเด็กม.6
Listen up
เพราะนั้นวันนี้พวกเราจะไปทัวร์โรงเรียนกันอีกหนึ่งรอบ
ดีค่ะวันนี้เราจะไปโชว์แรงกันนะคะ
ไปดูกันเลย
ตุ้ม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 
สาวเองปะ
เออเฮีย นั่นคือห้องพยาบาล
ใช
ของพวกเรา
่
กำลังทำงานเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้รับบทเป็นแก๊ปสื่อลับค่ะ
เราก็คือมาตามแก๊ป
สร้างตัว กำลังจะเก็บตังค์ไปทำนม ถ้าทำตั้งแต่ม .4 ก็ได้นมไปละก้อน
นู่นตรงนู้นคือสหกรณ์โรงเรียนของเรา
มึงเราสั่ง KFC ไหม
เรามีปัญหากับสหกรณ์ไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
เราเคยไปทำงานให้ที่นั่นด้วยแบบหนึ่ง
ตรงนี้คือ
เคย
สวัสดี แหล่งรวมขนม ของเรา
แหล่งรวม
ที่นี่ที่เดียวขนม
มันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปสหกรณ์แล้ว มึงฝากกูซื้อเข็มขัด แล้วมันจะมีให้เขียนตอนสมัยที่ยังเป็นเขียนในนั้นอยู่อะเขียนใบ
ไม่ใช่เข็มขัด
เอ้ย
กูฝากซื้อกระเป๋า
เออฝากซื้อกระเป๋าเสร็จแล้ว
โอ๊ย
มันจะมีให้เขียนปันผลใช่ไหมในช่องอะซึ่งมันเขียนเด็กมันก็เขียนได้หมดแหละกูเลยเขียนของตัวเองว่าเป็นเท่าไหร่ราคากระเป๋ามึง
ใช่ 300 กว่าบาทอ่ะ
แต่ไม่ได้เขียน
เอา
คือเด็ก
ช่องมึง
งี้คนในกลุ่มเราอ่ะ
เฮีย
ใครไม่เคยโกงปันผลสหกรณ์บ้าง
กูไม่เคยโกงปันผลเพื่อนเลยสักครั้งเดียวเพราะไม่เคยเขียน
เพราะว่าไม่เคยเขียน
ตอนสมัยที่ยังเขียน EM ชวนกูเขียนตลอดเลยแบบตอนนั้นซื้อมา10 บาทเออมึง
โอเคมัน
อันนี้คือ
อันนี้คือสถานที่โรงรับจำนำของเลยเหรอไม่ใช่
ไม่โลเนียว
คือโรงโรเนียวห้องพัสดุ
นี่อาคารพัส ดุ
ฉันไม่อยากสอบกระเป๋า
ซึ่ง เราก็จะมาโกงข้อสอบกันที่นี่นะคะ
อาคารสถานที่
ใหม่
เราก็
นี่และนี่คือตึกใหม่เรา
กำลังสร้าง
อันนี้คือสภาพห้องเสร็จไปแล้ว 90% นะคะจะเห็นได้ว่าเราจะต้องเรียนอยู่บน
ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะเราน่าจะไม่ใช้ซึ่งตรงข้ามก็เป็นห้องน้ำชาย
99%
ที่เดียวรอเล่นมีอีกที่หนึ่งตรงนู้น
มีแต่ชะนีชอบ
นะแล้วนี่ก็คือสวนวรรณคดี
เอล
ปานิต้าโทรกลับดีไหมมึง
โตกับเด็กเผื่อได้สั่งของกินกัน
โทรกลับดีมาจะถามว่าซื้ออะไร อันนี้คือตึก6แล้วก็เราลงยิม
พวกมึงจะกินหมี่ข้นกันเหรอ
ว่าไงจ๊ะ
ทั้งหลาย เออดี
ได้ได้งั้นไม่ไปไหนกูเลยเคมะนาว จ้ะ
นี่คือโรงยิม ถนนเขามีให้เดินนะ
เดี๋ยวลองนู้นไหม
แต่เดินตรงนี้
ไปมันเย็น มีใครอยากถ่ายรูปคู่กับรถคัน
และนี่ก็คือเฟฟางและแก้ว
เปค่ะ แก้วค่ะ
และนี่คือฟาง
ไหนพูดสอนวิทย์อะ
อีฟาง
ไอ้เหี้ย
ฟางที่เราสะกดผิด ความจริงคือเราจะพิมพ์ยอยักษ์
อีไฟอีไฟ
และนี่คือตึก5ตึกสังคมของเรา และคอมพิวเตอร์ด้วย
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรา ยังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไหร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน